ถ้าเราไปงานเลี้ยงรุ่นแล้วเจอเพื่อนเก่าชอบอวดรวย เราจะรับมือยังไงดี อันนี้ใครเคยเจอช่วยแชร์กันหน่อยนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้นะว่า คือการไปเลี้ยงรุ่นเนี่ยเราก็จะเจอเพื่อนหลังจากได้เจอกันนานนะครับ แล้วเราก็จะรู้ว่าเพื่อนเรามีความหลากหลายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบคนเงียบๆ คนร่าเริง อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปสวยขึ้น หรืออาจจะหล่อขึ้น หรืออาจจะดูแบบว่าเออแก่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็มีความหลากหลายที่เกิด แต่ว่าจะส่วนหนึ่งที่จะพูดถึงกันเยอะว่างงจังเลยมาทำไมมาเลี้ยงรุ่นกันเองรู้จักกันมาตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยอย่างเงี้ยเราก็รู้จักว่าเขาเป็นคนยังไงมารู้กำพืชเอางี้ดีกว่าทำไมถึงต้องมาทำอย่างนี้ใส่บางคนมาอวดรวยใส่รับมือไงดี ทีนี้มันก็ต้องอยู่ที่ว่าเราอะรู้สึกยังไงนะครับ ถ้าเรามองว่ารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดูเวทนาใช่ไหมหมอคิดว่าดีสุดก็คือสงสารเขาว่าถ้าเวทนาเราก็ชื่นชมเขาให้เขามีความสุข อันนี้ก็ได้บุญใช่ไหมแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราก็ไม่รู้สึกอะไรรู้สึกเฉยๆเออเขาเขาอวดมาเราก็เออก็ชื่นชมไปมันก็จบไป แต่ถ้าเรารู้สึกว่ารำคาญใจหรือว่าเรารู้สึกมัน toxic กับเราในการอย่างเงี้ยอาจจะต้องดูหน่อยว่าทำไมเรารู้สึกรำคาญใจเพราะอะไรเพราะว่าเขาพูดไม่หยุดหรืออะไรอะไรก็ตามเนี่ยหมอว่าก็คงต้องกลับมาดูสิ่งว่าที่เขาต้องการอะไร ถ้าเกิดว่าเขาอวดรวยเนี่ยเขาต้องการให้เราชื่นชมให้คนยกย่องนับถืออย่างเงี้ยบอกว่าการส่งเคราะห์เพื่อนไปในการที่จะชื่นชมเขามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับชมให้มันเสร็จๆไปจะได้ไปคุยเรื่องอื่นต่อ อันนี้ก็เป็นทางเลือกหนึ่งเหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าบางทีเขาอาจจะไม่ได้อวดรวยก็ได้นะบางทีเขาอาจจะแค่เป็นตัวของเขาเองอย่างเงี้ยหรือว่าตอนนี้เขาแบบประสบความสำเร็จชีวิตเขาเลยร่ำรวยขึ้นมาแล้วเขาเขาก็ก็แค่เป็นตัวเขาอะบางทีหมอว่าเราสำคัญที่สุดเราก็อาจจะชื่นชมยินดีไปความสำเร็จของเขา อันนี้ก็ทำให้เราสบายใจขึ้นนะครับ